เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรม เล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง ศรัทธาพระพุทธเจ้า จงรักษาพระธรรมวินัยให้มั่น เมื่อในสมัยพุทธกาล พระอานนท์ได้กราบทูลถามคำถามหนึ่ง แก่พระตถาคตเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ เมื่อพระองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว ใครจะเป็นศาสดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระตถาคตเจ้าทรงตรัสตอบกลับไปว่า ดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยอันใดที่เราตถาคตแสดงแล้ว และบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยอันนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย เมื่อเราตถาคตล่วงลับไปแล้ว คำว่าศาสดาแห่งเรานั้น หมายถึงผู้ชี้นำทางด้านจิตวิญญาณ เป็นผู้สั่งสอนความจริงแท้ในธรรม อันเป็นธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง ผู้ที่เป็นแบบอย่างในการสร้างสรรค์ ความดีทั้งหลาย และเป็นผู้ที่ชี้ทางแห่งความสว่างในเรื่องของสติปัญญา ความหมายของคำว่า ศาสดา คือผู้นำเหล่าเวไนยชน เป็นผู้ชี้นำหนทางแห่งการหลุดพ้น จากห้วงแห่งวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ ศรัทธาพระพุทธเจ้านั้นมิได้เกิดขึ้นเพราะความหลงงมงาย มิได้เกิดขึ้น เพราะสักแต่ว่า นับถือ หรือเชื่อตามกันมาเป็นประเพณี การที่จะศรัทธาในพระศาสดานั้น ย่อมเกิดขึ้นมาจากการพิสูจน์ ย่อมเกิดขึ้นมาจากการเห็นพ้องตาม ซึ่งความเป็นจริงในธรรมะที่พระองค์ได้ทรงแสดงแล้ว หากความศรัทธาใด มิได้เกิดจากความรู้แจ้งของปัญญา อันเกิดขึ้นมาจากความเห็นจริงและการรู้แจ้ง พิสูจน์ด้วยตนเองแล้วนั้น ความศรัทธานั้นอาจเรียกได้ว่า ศรัทธาหัวตอ คือสักแต่ว่า หรือเชื่อตามเขาว่า เชื่อตามเขาบอก เชื่อด้วยความหลง ด้วยความงมงาย ด้วยความโง่เขลา เพราะเป็นบุคคลผู้ไร้สติปัญญา ไม่พิจารณาความจริงให้แยบคาย หากเมื่อใดความศรัทธา ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยหัวใจ ที่เห็นซึ่งความสัตย์จริง ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่อุบัติขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ จนรู้แจ้งแก่ใจ ด้วยสติปัญญาแล้วนั้น เหล่าเวไนยชนทั้งหลายทั้งปวง จักยังคงยึดถือ และเคารพเอา พระธรรมคำสั่งสอน และยึดมั่นศรัทธาในพระธรรมวินัย ประดุจดังเป็นตัวแทนอันยิ่งใหญ่ ของพระพุทธองค์ ด้วยเพราะ พระปรีชาญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงรู้แจ้งโลกและเป็นบรมครู ผู้ทรงคุณด้วยพระเมตตากรุณาอันหาประมาณมิได้นั้น พระพุทธองค์ทรงเห็นถึง ซึ่งอนาคต ในกาลเบื้องหน้านั้น เมื่อทรงดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ทรงมีพระธรรมวินัยอันเป็นบัญญัติ ให้แก่เหล่ากุลบุตรของพระองค์ เพราะทรงเห็นถึงความบกพร่อง ในศรัทธาที่สั่นคลอนไม่ตั้งมั่น ของเหล่าพระสงฆ์สาวก อันเป็นผู้ที่สืบทอดคำสั่งสอน ของและศาสนาของพระองค์ ทรงมีพระธรรมอันเอกอุดมสมบูรณ์พร้อม ไปด้วยความจริงแท้ ของธรรมชาติ อันเป็นความธรรมดาของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นนิรันดร์ เป็นประดุจดั่งตำรา ที่เต็มไปด้วยศาสตร์แห่งองค์ความรู้ อันมีอยู่อย่างอเนกอนันต์ไม่สิ้นสูญ เป็นประดุจดั่งห้องเรียนที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยสติปัญญา ที่พรั่งพร้อม จะมอบความรู้แจ้ง อันจักสามารถไขความลับ ของจักรวาล และห้วงแห่งสังสารวัฏได้ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระตถาคต ประโยคนี้เป็นสัจธรรมอันแท้จริง พระพุทธองค์ทรงเป็นได้ทุกอย่าง เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ ให้ถึงฝั่งธรรม ด้วยพระมหากรุณาเมตตาบารมี ด้วยพระปณิธานอันยิ่งใหญ่ และน้ำพระทัยเมตตามหาศาล หากแม้ผู้ใดมีดวงจิต ที่รักพระพุทธเจ้าอย่างสุดหัวใจ มีความกตัญญูและกตเวที อย่างรู้คุณอันหาประมาณไม่ได้นี้ บุคคลผู้นั้น จักมีความนอบน้อมทั้งกายและใจ จักอ่อนน้อมอ่อนโยน เสมอดุจผืนแผ่นดินที่รองรับแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า บุคคลผู้นั้น จักเทิดทูนและบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล้าว ด้วยเลือดเนื้อ ด้วยชีวิต และด้วยจิตวิญญาณ ด้วยธาตุขันธ์ของตน ด้วยเพราะความศรัทธา รู้คุณค่าทุกๆลมหายใจ และหัวใจ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญู ที่มีต่อพระธรรมคุณ ในพระมหาเมตตากรุณา ของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ผู้เป็นบรมครูศาสดาเอกของโลก ผู้เป็นบรมครูเอกแห่งเรา สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย